สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้แม่นวันบุญห่อข้าวสลากพี่น้อง อยู่ในวัดบ้านนาไวปัง มื้อนี้นะ แม่พันธุ์ได้มาทำบุญกับน้องใหม่ น้องใหม่ สบายดีไหม <laughs> ได้มาเข้าวัดเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทำบุญอีกแล้ว คนก็หลายเด้ มื้อนี้นั่งข้างล่างเด้อ มื้อนี้เด้อ งวดที่แล้วนั่งข้างบน งวดนี้อยู่ข้างล่างซะก่อน อากาศดีดีมื้อนี้ ฝนก็บ่ตก สาวน้อยมาทำบุญพี่น้อง หนุ่มน้อยอีกคนหนึ่ง จ๊ะเอ๋ ยิ้มดู
ยิ้มดูลูก
นั่งซบตากันบ่ลูก <laughs> นั่งซบตากัน
เขาเฮ็ดหยัง
กินหยังลูกล่ะ กินแตง ว้า มีส่งแตงให้กันอีก เอ้า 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 เอาแล้ว เว้าก็เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ได้แต่โอ้ โอ้ โอ้ จักน้องหยังก็ มาซื้อหยังก็มาเท่าหำน้อยนี่ซื้อหยัง
พี่โน่
พี่โน่ ก็น้องหยังอันนี้นะ
แต้ว
น้องแต้วบ่ลูก
น้องแต้ว
น้องแต้วบ่ หลาย แต้วเอ้ย จ๊ะเอ๋ ว้า ยิ้มดู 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 อ้าว กินแตงกวากันดีกว่า เพิ่นว่า <laughs> อ้าว ส่งให้กันอีก โอ้ย มาทำบุญให้พี่น้องเอ้ย พ่อแม่มาทำบุญแล้วเอาลูกมานำ <laughs> ปันกันไว้ลูกไว้
ปันน้องแน่ลูก
ปันกัน ปันกัน
ไอ้ ไอ้
น้องบ่ได้กินแล้วลูก ให้น้องแน่ไว้ ให้น้องแน่ เอา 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 แจ๊ะ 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 เพิ่นว่า บรรยากาศรอบๆ วัดพี่น้อง วัดสังทอง สิมนี่ก็ โอ้ย จักสิแม่นจักปีเด้อพี่น้อง ยังเป็นไม้อยู่เด้อ ยังเป็นแบบทรงโบราณโบราณอยู่ บ่ทันได้เฮ็ดใหม่ ยังบ่มีเงินแหละ เพิ่นทันได้เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย ยังใช้แบบโบราณอยู่เลย บรรยากาศ บรรยากาศ ทุกคนก็มาทำบุญกัน มาหลายเด้อนะ อยู่เทิงน่ะเต็ม แม่พันธุ์ขึ้นบ่ได้ แม่พันธุ์อยู่ลุ่มนี่ ได้เวลาลงมาใส่บาตรกันแล้วพี่น้อง เพิ่นคือบ่ออกมาเดินนี่เนาะ แม่นแท้เนาะ แหย่กันแต่ในหั้นเนาะ นี่นะมาอยู่เดินกว้างๆ น่ะ มันบ่ตกก็หามออกมาโลด
แม่แต่ลมเข้าใน
เพิ่นย้านฝนตกบ่ เพิ่นย้านฝนตกพี่น้อง เลยหลบอยู่ในให้ก่อน เป็นฟ้าเป็นฝนอยู่ มาเด้อ เอฟซีทุกท่าน คิดฮอดบ่าวมินก็นั่งอยู่สวนพู้นพี่น้องเอ้ย นั่งกับหมู่เพิ่นนั่นแหละ ทำบุญมาทุกคนในครอบครัวเลย นี่ลอยพ่อลอยใหม่ๆ พ่อตอบใส่นำพ่อบ่ ทำบุญเด้อ ทุกท่านเด้อ ขอให้บุญกุศลเนาะ มีแต่ความสุขเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน รวย รวย ทำบุญเด้อ มื้อนี้เด้อ บุญห่อข้าวสลาก ประเพณีลาวเนาะ ทำบุญทุกคนเด้อ หมดทั้งหมู่บ้านพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านเด้อ FC บ่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองลาว หรือต่างประเทศเนาะ เก็บภาพบรรยากาศบ้านเฮามาฝากเนาะทุกท่านเด้อ ที่ชมคลิปแม่พันธุ์ ขอขอบพระคุณทุกท่าน มื้อนี้เอาบุญมาฝากเด้อ ภาพบรรยากาศวัดบ้านน้อยฝากพี่น้องเด้อ ทำบุญ ทำบุญ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องทุกๆ คนเด้อ เพิ่นย้านฝนตกพี่น้อง ก็เลยสิหลบเข้าไปอยู่ทางด้านใน ปกติก็สิอยู่ประมาณช่วงเดิ่นตัวนี้นะพี่น้องเนาะ พู้นลูกชายอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างถ่าย <laughs> สองแม่ลูก ตามมาดูน้องครีมน้องแคร์กันดีกว่า นั่งอยู่อีกแจหนึ่งพี่น้อง โอ้ย คนหลายได้พี่น้องเอ้ย แล้วแม่พันธุ์สิเก็บภาพให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือพากันมานั่งลักลี่อยู่พี้บัดนี้ สามแม่ลูกนี่คือมาลักลี่อยู่พี้
สบายดีพี่น้อง
น้องครีม
อยู่วัดเต็มมานั่งมื้อนี้
สบายดีเอ้ย วัดเต็มแฮงเลยเนี่ย อ้าว <laughs> จะเรียกพากันอยู่เทิงนี่พี่น้อง สองสาว สามสาว ทั้งแม่ทั้งลูก ภาพบรรยากาศฝากเด้อ คนหลายแฮง หลายหลายหลาย หลายคักเด้อ ในวัดนะพี่น้อง ยังเต็มอยู่ หลาย บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง คนหลายเด้อ มื้อนี้ เต็มวัดเลย เต็มศาลาเลย ต้องนั่งรอบๆ ข้างรอบนี่ว่าพี่น้องเอ้ย มาชมนำกัน ผู้อันนี้ FC มันถามหาบ่าวมิง แม่พันธุ์สิพามาเบิ่งบ่าวมิงเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
คิดฮอดบ่าวมิงเพิ่นว่า ถามถึงบ่าวมิงหายไปไหนแม่พันธุ์ นี่เด้อพี่น้อง บ่าวมิง บ่าวมิงอยู่นี่เด้อ
แล้วก็มาทำบุญ
<laughs> มิงเข้าวัดมื้อนี้นะ มิงเข้าวัดพี่น้อง มิงมาทำบุญนำเพิ่นกับเพื่อนๆ เพิ่นพี่น้อง แม่พันธุ์ก็
ต่อคิว
ต่อคิว คนหลาย คนหลาย หลายหลายเด้อ มื้อนี้เด้อ ได้บุญหลายเด้อ มื้อนี้สมมาบุญห่อข้าวเนาะ มาหมดบ้านเลย บุญนำกันเด้อ ทุกๆ ท่าน เอาบุญ เอาบุญ
เมื่อถึงเวลาที่เฮาจำเป็น หรือว่าคราวที่เฮาตกทุกข์
ที่จริงแล้ววัดบ้านนาห้วยปังนี่กว้างนะพี่น้อง
จะมีคนช่วย
กว้างอีหลีเด้วัดนะ
ช่วยเหลือทุกๆอย่าง
เก็บภาพมาฝากเด้อ ผู้ใดที่คิดฮอดบ้านก็เบิ่งเอาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่แหละเมืองลาวของเฮา ทุกอย่างก็สงบปกติแหละพี่น้อง โควิดก็บ่มีแล้ว ก็บ่ค่อยมีไผปิดปากปิดหยังแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่แบบปกติแล้ว ช่วงเหาะช่วงเฮือก็สิมีคือที่เคยผ่านมาแหละพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศมาฝากเด้อ ต้นดอกไม้ข้างวัดพี่น้อง แม่พันธุ์เห็นงาม ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝาก งาม สีเขียวอุ่มทุ่มเลย ต้นไม้คุณยายพี่น้องเอ้ย ต้นไม้คุณยายเพิ่นขนมาปลูกอยู่วัด จักสิแม่นต้นหยังแม่เฒ่า งามเนาะ มันยังงามแท้ล่ะ หลังจากถ่ายคนตักบาตรแล้ว เห็นต้นไม้งามพี่น้องเอ้ย นำมาถ่ายต้นไม้ อ้าว สวยๆ งามๆ ต้นไม้งามหลาย
บายบายลูก บายบาย
หนูแต้ว คนงาม
บายบายลูก
บายบายดู หนูแต้ว หนูแต้ว ยาย หนูแต้ว ทำบุญพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศงามๆ บุญมาฝากทุกคนเลย อยากตักบาตรอยากน้ำ เก็บภาพมาฝาก บรรยากาศทำบุญ เพิ่นกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆ ตักบาตร คนหลายพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี มาหมดหมู่บ้าน สำคัญเนาะ บุญประจำปีของเรา ตอนเพลเด้อพี่น้อง ตอนประมาณตอนเพลนั่นแหละ 11 โมงปลายๆ หน่อยหนึ่งเนี่ย เพิ่นก็สิมีการเอาข้าวสากมาหว่านพี่น้อง เด็กๆ ก็สิมาเต็มอยู่นี่แหละ ยาดกันแหละเด็กน้อยน่ะ เดี๋ยวแม่พันธุ์สิมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ຄືຊິເປັນຄລິບສອງຕົວນັ້ນ แม่พันธุ์สิพยายามให้ลงสองคลิปเลย ຂອບໃຈเด้อทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้แม่พันธุ์ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC ที่อยู่ฝั่งไทย หรือว่า FC ที่อยู่ประเทศลาวเนาะ ถึงแม้ผู้ติดตามบ่หลายปานใด แม่พันธุ์ก็ดีใจที่มีทุกท่านเข้ามาคอมเมนต์เนาะ หรือว่าคนลาวเฮาที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่ได้เห็นภาพบรรยากาศนี่ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนำกันเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงหลายๆ ทุกๆท่านเด้อ หลั่งไหลมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย คนหลาย คนหลาย แล้วแล้วบ่เฮ้ย คนหลายในมื้อนี้ เพื่อสิแล้ว ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
แม่ค้าปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นงามเป็นพิเศษที่มื้อนี้ โอ้ แปลงร่างได้มื้อนี้เอ้ย
แปลงร่าง
แปลงร่าง เบิ่งก่อน เบิ่งความงามก่อน โอ้โห
บ่ได้ใส่กุ๊บเด้อพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้นะบ่ใส่กุ๊บที่มื้อนี้นะ จนจำบ่ได้นะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ใส่กุ๊บพี่น้องเอ้ย
แต่มื้อนี้สิขายอยู่ปิ้งไก่น่ะ
โย่ บ่ว่าเฮ้ย คันขายก็สิขายนำเด้อมื้อ คันว่าขายแล้วสิขายนำเด้อ
จักว่าสิขายบ่ขาย ฟังเบิ่งเด้อ
ฟังเบิ่งก่อนเด้อ
จะคนอ้ามาบ่
บ่ อีหยังกะทางเขาเจ้าเฮือน
เออ แม่นๆ บ่ มีผู้เสียชีวิตพี่น้อง แม่นๆ ในบ้านเฮาเนาะ
เนาะ
ในบ้านเฮามีผู้เสียชีวิต แม่น พร้อมกับบุญทั้งมีคนเสียชีวิตนำผู้หนึ่งเนาะ ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
สิได้ไปงานเพิ่นหั้นติ
สิได้ไปซอยงานบ่
แม่น สิได้ไปซอยงานเพิ่นหั้น
ฟังเบิ่งเนาะ
โดย โดย
<laughs> ตายเลยค่ะ ปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ไปลอง คนหลายหลายหลาย หลายอีหลีคนน่ะ โอ้ คนหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ หลายมื้อนี้
เออ คนหลายอีหลีมื้อนี้
มาทำบุญกันพี่น้อง
ทำบุญ ทำบุญ เดี๋ยวลองไปทำบุญมื้อนี้ ใช่ หนูต้อย สบายดีหน่อยสิ
สบายดี
<laughs> <laughs> ແລ້ວລະບໍ່?
ແລ້ວ ແລ້ວ.
ຄືງາມແທ້ມື້ນີ້ ອໍ ໂຕໂຫ ສິ້ນກໍງາມ ເສື້ອກໍງາມ ຄົນງາມກໍດອກ ແຕ່ຜູ້ງາມໆ. ພັນແນມາຄຸນຍາຍຢູ່ ຄຸນຍາຍກໍຈະຢູ່ໃສພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ລົງມາ. ບັນຍາກາດຍາວເດີ ຖ່າຍຍາວເລີຍມື້ນີ້ນະ ຄົນຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ຫຼໍ່ໆ ສວຍໆ ມີແຕ່ຜູ້ງາມໆ ເບິ່ງຜູ້ໃດກໍພໍເບິ່ງເດີມື້ນີ້ເດີ. ມີແຕ່ຄົນງາມໆ ດຽວມາທຳບຸນທຳທານກັນ ທຳບຸນ. ສາມແມ່ລູກ ຮູ້ສຶກວ່າຊິງາມເປັນພິເສດນະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ດູຄຣີມດູແຄເບິ່ງດູ <laughs> ແຕ່ງຕົວແບບລາວໆເລີຍມື້ນີ້ແມ່ນບໍ່? ລາວແທ້ 100% ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ນະ. ໃສ່ຜ້າຖົງເຂົ້າວັດກ່ອນ. ນ້ອງໄມ້ ໄປນຳຄຣີມແຄບໍ່ລູກ? ໜູຄຣີມ ໜູແຄ ນ້ອງໄມ້ນັ່ງຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເດີ ຕັກບາດກັນເດີ ໄປເດີ. ຄົນກໍບາງໄປໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະ ເພິ່ນໃສ່ແລ້ວ ຕັກແລ້ວ ຫຼາຍຄົນແລ້ວ. ນ້ອງໄມ້ມາຕໍ່ແຖວ ນ້ອງໄມ້ ຕໍ່ແຖວນີ້ ພານ້ອງໄມ້ໄປຕັກບາດ. ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກໃສ່ບາດເສັດສິ້ນໄປແລ້ວ ຍັງມີລອບຕອນເພນອີກລອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ແມ່ພັນກໍຊິຂໍເກັບບັນຍາກາດພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຂໍຂອບພະຄຸນທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີຄວາມສຸກເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ດີວັນດີ ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນກັບທຸກໆທ່ານ. ຈະເລີນໃນໜ້າທີ່ການງານ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ. ແມ່ພັນຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.